อยากเห็นภาพคืบหน้าล่าสุดมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาตอนนี้ก่อสร้างไปถึงไหนอย่างไร ชมได้จากคลิปนี้ค่ะ กนิกา My Way Thailand ค่ะวันนี้มาตามคำขอนะคะ คุณผู้ชมถามเข้ามาเยอะมากๆมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาตอนนี้เขาก่อสร้างถึงไหนอย่างไร เอาเป็นว่าชมคลิปนี้ของเรานะคะ คุณผู้ชมจะได้ชมตั้งแต่ต้นทางตอน 1 ถึงปลายทางตอน 40 ตอนนี้ทั้งหมด 40 สัญญาเขาก่อสร้างแล้วเสร็จ 28 สัญญา อยู่ระหว่างก่อสร้าง 12 สัญญา แต่เอาใจคุณผู้ชมก็ถามกันมาเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชมตลอดสายทาง 196 กิโลเมตรเลยนะคะ ขณะเดียวกันตอนนี้ด่านทั้ง 9 ก็สร้างกันแล้วคืบหน้าไปเยอะ เพราะฉะนั้นระหว่างทางสัญญาที่ 1 ถึงสัญญาที่ 40 จุดไหนผ่านด่านเราก็จะแวะไปดูความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมติดตามช่อง My Way Thailand เป็นประจำจะทราบว่าที่ผ่านมาช่องของเรานำเสนอกันแทบจะครบทุกมิติตั้งแต่ก่อนก่อสร้างเริ่มก่อสร้าง เห็นพัฒนาการมาเป็นลำดับ และก่อนหน้านี้เราก็เคยเปรียบเทียบภาพก่อนก่อสร้างและหลังก่อสร้างให้คุณผู้ชมได้เห็น นอกจากนี้เราก็เคยนำเสนอเรื่องของทางเข้าเพราะคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามามาก ทางเข้ามอเตอร์เวย์สายนี้เข้าได้จากทางไหนอย่างไร ขณะเดียวกันออกแล้วจะไปไหนได้บ้าง ที่สำคัญคือเรื่องของค่าผ่านทางตรงนี้เราก็เคยนำเสนอแล้ว นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเทคนิคการก่อสร้างมีเรื่องของไฮไลท์บนเส้นทางหลากหลายจุดช่องของเราก็เคยนำเสนอแล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถไปชมคลิปย้อนหลังช่อง My Way Thailand ได้ค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบว่าแนวเส้นทางของมอเตอร์เวย์สายนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงต้นเรามีให้ได้ชมกัน จากนั้นเดี๋ยวลงพื้นที่ไปดูมอเตอร์เวย์ทั้ง 40 สัญญากันค่ะ สำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะไปดูภาพรวมทั้ง 40 สัญญา มาทำความเข้าใจง่ายๆ เรื่องของเส้นทางสายนี้กันอีกสักรอบนะคะมอเตอร์เวย์สายนี้ระยะทาง 196 กิโลเมตร ผ่านพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี และนครราชสีมา มีด่านเก็บค่าผ่านทาง 9 ด่าน ส่วนทางเข้าสามารถเข้าได้ 3 ทิศทางตรงนี้เราเริ่มจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้มอเตอร์เวย์สาย 9 ก่อนออกแถวแถวบางปะอิน ก็จะมีจุดเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 6 นี่เป็นทางเข้าทางแรกค่ะ ทางเข้าทางที่ 2 ถ้าใช้ถนนกาญจนาภิเษกมาจากทิศทางบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เมื่อขับมาถึงกิโลเมตรที่ 80+700 ซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้ามอเตอร์เวย์สาย 6 ค่ะ ส่วนทางเข้าที่ 3 บริเวณถนนพหลโยธิน หน้ามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตรงนี้ก็จะมีทางเข้าสู่ด่านเช่นกันค่ะ ทั้ง 3 ทิศทางจะมาเจอกันบริเวณต่างระดับบางปะอิน 2 ก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่ด่านบางปะอินค่ะ เรามาดูภาพนี้กันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านยังสอบถามมาว่าแนวเส้นทางเป็นอย่างไรอยากจะเห็นแนวเส้นทาง ความจริงช่องของเราเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่มาชมกันอีกรอบได้ เราใช้เส้นสีส้มแทนทางหลวงแผ่นดินและเส้นสีน้ำเงินแทนมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินนครราชสีมาค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นของมอเตอร์เวย์สายนี้จะคู่ขนานกับถนนพหลโยธินระยะห่างจากด่านแรกคือด่านบางปะอินกับถนนพหลโยธินประมาณ 2.5 กิโลเมตรจากนั้นแนวเส้นทางของมอเตอร์เวย์ก็จะคู่ขนานไปด้านซ้ายทางของถนนพหลโยธินจนถึงด่านที่ 2 คือด่านวังน้อยระยะห่างจากด่านวังน้อยกับถนนพหลโยธินประมาณ 5.5 กิโลเมตร จากด่านวังน้อยก็เดินหน้าต่อแนวมอเตอร์เวย์ยังคงคู่ขนานกับถนนพหลโยธินจนถึงด่านที่ 3 คือด่านหินกองซึ่งด่านหินกองอยู่ห่างจากถนนพหลโยธินประมาณ 5 กิโลเมตร พอเดินหน้าต่อสังเกตเส้นทั้งสองสีเริ่มจะเข้ามาชิดกันบริเวณนี้คือที่ตั้งของด่านที่ 4 นั่นคือด่านสระบุรีซึ่งอยู่ห่างจากถนนพหลโยธินประมาณ 1.5 กิโลเมตรจากนั้นมอเตอร์เวย์ก็จะยกระดับข้ามถนนพหลโยธินมาอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีระยะทางที่ยกระดับบนถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีประมาณ 6 กิโลเมตรและสังเกตเส้นสีส้มจากถนนพหลโยธินก็จะเริ่มเลี้ยวขวาเป็นถนนมิตรภาพค่ะตอนนี้มอเตอร์เวย์จะมาอยู่ด้านขวาทางส่วนทางหลวงแผ่นดินคือถนนมิตรภาพจะอยู่ซ้ายทางซึ่งแนวเส้นทางก็จะห่างออกไปเรื่อยๆจนถึงด่านที่ 5 คือด่านแก่งคอยตรงนี้ระยะห่างของถนนมิตรภาพประมาณ 8 กิโลเมตรจากนั้นแนวมอเตอร์เวย์กับถนนมิตรภาพก็จะเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณโรงปูนซีเมนต์ TPI ระยะห่างจากมอเตอร์เวย์กับถนนมิตรภาพประมาณ 350 เมตรเท่านั้นค่ะ จากนั้นแนวมอเตอร์เวย์ก็จะเดินหน้าคู่ขนานกับถนนมิตรภาพต่อไปเรื่อยๆจนแนวมอเตอร์เวย์มาถึงทางแยกออกด่านที่ 6 นั่นคือด่านมวกเหล็กช่วงนี้จะห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 2 กิโลเมตรแต่ตัวด่านมวกเหล็กจะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 1 กิโลเมตรถ้าไม่ออกด่านมวกเหล็กก็ใช้มอเตอร์เวย์เดินหน้าต่อไปจนถึงบริเวณหน้าหลวงพ่อขาววัดเทพพิทักษ์ปุณณารามตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแนวมอเตอร์เวย์ตรงนี้จะห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะจากนั้นแนวมอเตอร์เวย์ก็จะคู่ขนานกับถนนมิตรภาพระยะห่างประมาณ 2-3 กิโลเมตรจนถึงด่านที่ 7 คือด่านปากช่องซึ่งจะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 2 กิโลเมตรสังเกตตอนนี้เส้นทั้งสองสีเริ่มจะชิดกันเพราะมอเตอร์เวย์จะลอดถนนมิตรภาพและจะมุ่งหน้าต่อซึ่งตอนนี้ถนนมิตรภาพจะอยู่ฝั่งขวาส่วนมอเตอร์เวย์จะมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะคะห่างกันประมาณ 50 เมตรจากนั้นก็เดินหน้าต่อและเริ่มยกระดับอยู่บนถนนมิตรภาพช่วงผ่านเขื่อนลำตะคอง เมื่อมาถึงบริเวณเรือนจำกลางคลองไผ่แนวมอเตอร์เวย์ก็จะเริ่มห่างจากถนนมิตรภาพจนถึงด่านที่ 8 นั่นคือด่านสีคิ้วซึ่งห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 5.5 กิโลเมตรแนวมอเตอร์เวย์ก็จะยังคงคู่ขนานกับถนนมิตรภาพต่อไปแต่ระยะห่างก็จะเริ่มห่างออกไปตั้งแต่ 5-9 กิโลเมตรจนถึงด่านที่ 9 คือด่านขามทะเลสอด่านสุดท้ายซึ่งด่านขามทะเลสอจะห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 7.5 กิโลเมตรค่ะเมื่อออกจากด่านขามทะเลสอขับไปประมาณ 12 กิโลเมตรก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาซึ่งตรงนี้ห่างจากถนนมิตรภาพ 2.7 กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าทิศทางไปจังหวัดขอนแก่นหรือจะวนสะพานลงขวาเข้าเมืองโคราชไปทางจังหวัดปราจีนบุรีก็ได้ได้ทราบแนวเส้นทางกันแล้วตอนนี้เราไปดูภาพบรรยากาศล่าสุดกันเลยค่ะ สำหรับโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมาระยะทางรวม 196 กิโลเมตร ปัจจุบันการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จ 28 สัญญา จากทั้งหมด 40 สัญญา อยู่ระหว่างการก่อสร้าง 12 สัญญา ซึ่งเป็น 12 สัญญาที่ได้รับการอนุมัติงบประมาณเพิ่ม เนื่องจากมีการปรับรูปแบบการก่อสร้าง มาดูเรียงจากสัญญาที่ 1 ถึงสัญญาที่ 40 เลยค่ะ สัญญาที่แล้วเสร็จบนกราฟิกเราจะใช้สีเขียว ส่วนสัญญาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเราจะใช้สีเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่า 40 ช่องจะมีสีเขียวสีเหลืองบริเวณไหนบ้าง เริ่มจากสัญญาที่ 1 อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มกันที่ทางเข้ามอเตอร์เวย์ทิศทางจากถนนกาญจนาภิเษกพอเดินหน้าต่อมาก็จะเห็นว่าปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาสข้ามทางหลวงหมายเลข 308 ถนนอุดมสรยุทธ์ และข้ามทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชียค่ะ นอกนั้นก็จะมีงานก่อสร้างสะพานไมเนอร์บริดจ์อีก 5 แห่ง ระหว่างการก่อสร้างปัจจุบันก็มีการเบี่ยงการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชีย แต่ช่องจราจรยังคงมี 4 ช่องปกติค่ะ ถ้าเราไปดูบริเวณทางเข้าทิศทางจากถนนกาญจนาภิเษกจากจุดนี้ขับไปประมาณ 12 กิโลเมตรจะถึงด่านบางปะอินส่วนการก่อสร้างบริเวณต้นทางจะเป็นอีกหนึ่งโครงการนั่นคือการขยายถนนกาญจนาภิเษกและก่อสร้างสะพานเพื่อรับรถจากถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าสู่ถนนพหลโยธินตรงนี้เป็นการรองรับมอเตอร์เวย์สายใหม่สายบางบัวทองบางปะอินส่วนมอเตอร์เวย์สาย 6 ทางเข้าจะลอดใต้สะพานแห่งนี้ค่ะ มาดูแนวเส้นทางของสัญญาที่ 2 กันบ้าง ถ้าเราดูจากทางเข้าบริเวณจุดเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 กับมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 จากจุดนี้แนวเส้นทางจะมุ่งหน้าไปยังด่านด่านแรก นั่นคือด่านบางปะอิน ระยะทางจากทางเข้าตรงนี้ไปถึงด่านประมาณ 9.5 กิโลเมตร แต่ถ้าขับมาประมาณ 2 กิโลเมตรเศษ ก็จะข้ามถนนพหลโยธินบริเวณด้านหน้า จากนั้นจะขับผ่านต่างระดับบางปะอิน 2 ก่อนมุ่งหน้าเข้าสู่ด่านด่านแรก นั่นคือด่านบางปะอินภาพรวมงานสัญญาที่ 2 ตอนนี้ก่อสร้างเกือบแล้วเสร็จเหลือเพียงบริเวณทางเข้าที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 9 เมื่อสักครู่ค่ะ มาดูสัญญาที่ 3 กันบ้างอยู่ในพื้นที่อำเภอบางปะอินและอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสัญญานี้ก่อสร้างแล้วเสร็จเราใช้สัญลักษณ์สีเขียวค่ะและในพื้นที่ของสัญญาที่ 3 จะมีจุดก่อสร้างด่านบางปะอินตรงนี้เป็นงานระบบคนละสัญญากับงานโยธาค่ะงานโยธาเมื่อสักครู่ที่เราบอกไปว่าสัญญาที่ 3 ตรงนั้นคือก่อสร้างแล้วเสร็จ ส่วนบริเวณนี้คืองานระบบอยู่ระหว่างการก่อสร้างและนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้เส้นทางของสัญญาที่ 3 ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จคือช่วงที่ออกจากด่านบางปะอินค่ะ เดินหน้าไปที่สัญญาที่ 4 พื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสัญญานี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานข้ามบ่อทรายเดิมจำนวน 3 สะพานและก่อสร้างสะพานต่างระดับวังน้อยรวมถึงทางเข้าออกด่านวังน้อยจำนวน 6 แห่งค่ะ ในสัญญานี้จะมีพื้นที่ก่อสร้างด่านที่ 2 นั่นคือด่านวังน้อยนี่คือภาพบรรยากาศการก่อสร้างล่าสุดที่ทีมงานของเราไปถ่ายทำค่ะ ไปดูสัญญาที่ 5 กันบ้างอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีงานสัญญานี้ประกอบด้วยการก่อสร้างถนนขนาด 6 ช่องจราจร การก่อสร้างสะพานข้ามคลองระพีพัฒน์และสะพานต่างๆปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างถนนและสะพานบริเวณกิโลเมตรที่ 15 ถึงกิโลเมตรที่ 15+600 คือบริเวณนี้ค่ะ ส่วนสัญญาที่ 6 ถึงสัญญาที่ 17 ตรงนี้สีเขียวรวดเพราะก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดไปชมภาพบรรยากาศกันทีละสัญญาเลยค่ะ เริ่มจากสัญญาที่ 6 พื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เดินหน้ามาไม่ไกลก็จะผ่านพื้นที่ก่อสร้างด่านหินกองซึ่งเป็นด่านที่ 3 นี่คือภาพการก่อสร้างด่านล่าสุดค่ะ ถัดมาคืองานของสัญญาที่ 7 ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองแคและอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ถัดมาก็จะผ่านพื้นที่ก่อสร้างด่านสระบุรีอย่างที่บอกไปว่าการก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จงานด่านเป็นส่วนของงานระบบที่ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เลยจากบริเวณจุดก่อสร้างด่านสระบุรีไปไม่ไกลแนวเส้นทางของมอเตอร์เวย์ก็จะเริ่มยกระดับข้ามถนนพหลโยธินเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีรูปแบบจะเป็นมอเตอร์เวย์ยกระดับอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีขนาด 6 ช่องจราจรทิศทางละ 3 ช่องจราจร จากสัญญาที่ 7 เดินหน้าไปต่อสัญญาที่ 8 พื้นที่อำเภอเมืองสระบุรี ส่วนบริเวณนี้คือสัญญาที่ 9มาต่อกันที่สัญญาที่ 10 บริเวณด้านขวามือจะผ่านวัดพระพุทธฉายสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสระบุรีค่ะ เดินหน้าต่อมาเรื่อยๆเข้าสู่สัญญาที่ 11 และสัญญาที่ 12 ช่วงสัญญาที่ 12 ก็จะเริ่มลดระดับลงแต่ยังคงอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีค่ะ ส่วนบริเวณนี้คือสัญญาที่ 13 ก่อสร้างแล้วเสร็จเช่นกัน พื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี และบริเวณนี้คือภาพงานสัญญาที่ 14 พื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี และในพื้นที่สัญญาที่ 14 จะมีจุดก่อสร้างด่านแก่งคอย ซึ่งปัจจุบันกำลังก่อสร้างกันอยู่ นี่คือภาพล่าสุดที่เราไปถ่ายทำกันมาค่ะ เดินหน้าต่อสู่สัญญาที่ 15 สัญญาที่ 16 และสัญญาที่ 17 พื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี งานโยธาก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดเช่นกัน ส่วนบริเวณนี้คืองานสัญญาที่ 18 พื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ส่วนหนึ่งจะอยู่บริเวณหลังพระใหญ่วัดซับบอน งานสัญญานี้จะเป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นถนน ติดกันคืองานของสัญญาที่ 19 บริเวณหลังโรงปูนซีเมนต์ TPI พื้นที่อำเภอแก่งคอยและอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ สัญญานี้งานจะคล้ายๆกับสัญญาที่ 18 คืออยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นถนน โดยสัญญานี้จะก่อสร้างสะพาน 2 จุดค่ะ และผ่านมาบริเวณนี้งานสัญญาที่ 20 อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานต่างระดับขาเข้าและขาออกด่านมวกเหล็ก ส่วนบริเวณนี้คือการก่อสร้างสะพานโค้งคอนกรีต ยันผาหินแห่งแรกของประเทศไทย รวมถึงอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานเชื่อมชุมชนทั้งสองฝั่งของมอเตอร์เวย์สำหรับพื้นที่สัญญาที่ 20 จะมีจุดก่อสร้างด่านมวกเหล็กถ้าเราใช้มอเตอร์เวย์ขาออกมาถึงบริเวณสัญญาที่ 20 ตรงไปจะมุ่งหน้าทิศทางจังหวัดนครราชสีมา แต่ถ้าต้องการออกที่ด่านมวกเหล็กก็เลี้ยวซ้ายขับไปประมาณ 1 กิโลเมตรจะถึงด่านมวกเหล็ก ขับต่ออีกประมาณ 1 กิโลเมตรก็จะออกถนนมิตรภาพค่ะ จากสัญญาที่ 20 เราไปต่อสัญญาที่ 21 พื้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีและอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา บริเวณหลังอสค.มวกเหล็กค่ะ ปัจจุบันกำลังก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นงานถนน เพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม มาต่อกันอีกหนึ่งสัญญาที่บรรยากาศสวยงามนั่นคือสัญญาที่ 22 อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา สัญญานี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ จุดเด่นคือช่วงที่ผ่านหลวงพ่อขาว วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดินหน้ามาที่สัญญาที่ 23 อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสัญญานี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานข้ามคลองลำตะคองจำนวน 7 สะพาน ซึ่งสะพานบริเวณนี้จะไปเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 24 มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา และเชื่อมต่อทางเข้าออกด่านปากช่อง ซึ่งพื้นที่สัญญาที่ 23 จะมีจุดก่อสร้างด่านปากช่อง ขณะนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ค่ะ ส่วนบริเวณนี้คุ้นตากันเป็นอย่างดีสัญญาที่ 24 พื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่เราใช้เป็นทางเข้าออกช่วงเทศกาลเส้นทางช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอ งานของสัญญานี้แนวเส้นทางหลักก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมด เพราะเราใช้กันช่วงเทศกาลมาแล้ว แต่งานที่เหลืออีกไม่มาก คือการก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพาน และการเก็บรายละเอียดเล็กน้อย เดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ก็จะแล้วเสร็จแล้วค่ะ จากสัญญาที่ 24 จะเหลือสัญญาที่ 25 ถึงสัญญาที่ 40 ปลายทาง ถ้าเราดูภาพรวมจากสัญญาที่ 25 ถึงสัญญาที่ 40 ขณะนี้แล้วเสร็จเกือบทั้งหมด เหลือเพียง 2 สัญญาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง คือสัญญาที่ 34 และสัญญาที่ 39 นอกนั้นสีเขียวทั้งหมดค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศจากสัญญาที่ 24 ที่เราเข้ากันช่วงเทศกาล เดินหน้ามาก็จะเริ่มเข้าสู่สัญญาที่ 25จากนั้นแนวเส้นทางจะเริ่มยกระดับเข้าสู่สัญญาที่ 26 ยังคงอยู่ในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ต่อมาที่สัญญาที่ 27 สัญญาที่ 28 สัญญาที่ 29 บริเวณนี้ยกระดับอยู่บนถนนมิตรภาพ จนมาถึงสัญญาที่ 30 ซ้ายมือ เราเริ่มเห็นลำตะคองค่ะ ต่อเนื่องมาถึงสัญญาที่ 31สัญญาที่ 32 บริเวณนี้ยังเป็นพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา จนมาถึงสัญญาที่ 33 เข้าเขตพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เดินหน้าต่อไปที่สัญญา 34 ซึ่งโดยภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้วเสร็จ แต่มีการปรับแบบเพิ่ม คือการก่อสร้างกำแพงบังสายตา พร้อมวัสดุปิดคลุมแบบสมบูรณ์ และกำแพงบังสายตาบนสะพานยกระดับช่วงผ่านเรือนจำกลางคลองไผ่ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอคลิปเรื่องนี้กันไปแล้ว คุณผู้ชมก็สอบถามกันเข้ามามากว่าทำไมต้องทำกำแพงบังสายตา ทำไมต้องทำวัสดุปิดคลุมแบบนี้ เราก็เคยให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะว่า เนื่องจากบริเวณนี้ผ่านพื้นที่เรือนจำกลางคลองไผ่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราต้องให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงสูงสุด เพราะฉะนั้นการก่อสร้างจึงเป็นรูปแบบนี้ค่ะ โดยการก่อสร้างกำแพงบังสายตาพร้อมวัสดุปิดคลุมบริเวณนี้จะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2566 เพื่อให้เราได้ใช้กันช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ส่วนด้านล่างก็จะมีการก่อสร้างถนนและรั้ว ซึ่งจะเสร็จเดือนมีนาคม 2567 ค่ะ จากสัญญาที่ 34 ไปต่อกันอีก 4 สัญญาที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ นั่นคือสัญญาที่ 35 ถึงสัญญาที่ 38 มาดูกันจากสัญญาที่ 35 ค่ะ ตรงนี้สัญญาที่ 36 และบริเวณนี้คือสัญญาที่ 37 ทั้งหมดอยู่ในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในพื้นที่สัญญาที่ 37 จะมีจุดก่อสร้างด่านสีคิ้ว และนี่คือภาพการก่อสร้างด่านล่าสุดค่ะ อีกหนึ่งสัญญาที่ก่อสร้างแล้วเสร็จคือสัญญาที่ 38 พื้นที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ไปต่อกันอีกหนึ่งสัญญานั่นคือสัญญาที่ 39 พื้นที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ก่อนหน้านี้เรายังไม่สามารถใช้เส้นทางช่วงเทศกาลไปถึงปลายทางของมอเตอร์เวย์สายนี้ได้ เนื่องจากการก่อสร้างของสัญญาที่ 39 ยังไม่แล้วเสร็จมาดูงานที่กำลังก่อสร้างกันบ้างค่ะ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างทางลาดขึ้นลงสะพานยกระดับข้ามมอเตอร์เวย์สาย 6 บนทางหลวงหมายเลข 2068 และบนทางหลวงหมายเลข 2198 เมื่อการก่อสร้างทางลาดขึ้นลงสะพานยกระดับข้ามมอเตอร์เวย์ทั้งสองสะพานแล้วเสร็จ ด้านล่างจะปิดเพื่อเป็นเส้นทางมอเตอร์เวย์ ส่วนประชาชนที่ใช้ทางหลวงหมายเลข 2068 และทางหลวงหมายเลข 2198 ต่อไปก็จะขึ้นไปใช้สะพานยกระดับข้ามมอเตอร์เวย์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งบริเวณนี้จะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2566 เพื่อให้เราได้ใช้เส้นทางไปจนถึงปลายทางของมอเตอร์เวย์สายนี้ จากบริเวณจุดตัดของมอเตอร์เวย์สาย 6 กับทางหลวงหมายเลข 2068 ที่เราเคยใช้เป็นทางเข้าออกช่วงเทศกาลที่ผ่านมา ขับต่อประมาณ 2 กิโลเมตร จะผ่านพื้นที่ก่อสร้างด่านขามทะเลสอ และนี่คือภาพบรรยากาศการก่อสร้างล่าสุดบริเวณด่านขามทะเลสอค่ะ จากด่านขามทะเลสอออกไปไม่ไกลก็จะเข้าสู่พื้นที่สัญญาที่ 40 ซึ่งเป็นสัญญาสุดท้ายปลายทางของมอเตอร์เวย์สายนี้ ตรงนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จค่ะ เราขับไปประมาณ 10 กิโลเมตร จะถึงบริเวณถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา คุณผู้ชมอาจจะสงสัยไหนบอกว่าสัญญาที่ 40 ปลายทางแล้วเสร็จแต่ทำไมมีการก่อสร้างกันอยู่ ตรงนี้ไม่ใช่การก่อสร้างมอเตอร์เวย์ของสัญญาที่ 40 นะคะ แต่เป็นการก่อสร้างสะพานเชื่อมมอเตอร์เวย์สาย 6 กับถนนสุรนารี 2 เข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาได้อีกหนึ่งทิศทาง ซึ่งเดือนเมษายน 2567 ก็จะเปิดให้บริการ ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการมุ่งหน้าทิศทางจังหวัดขอนแก่นก็เลี้ยวซ้ายไปได้ หรือถ้าอยากเข้าตัวเมืองนครราชสีมาอีกหนึ่งทิศทาง รวมถึงจะไปทางจังหวัดปราจีนบุรี ก็ขึ้นสะพานวนขวาลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับภาพรวมของมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินนครราชสีมาคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จตลอดสายทางในเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะ นี่คือภาพความคืบหน้าล่าสุดของมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาที่เรานำมาฝากค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคำถามที่คุณผู้ชมถามมามากนั่นคือช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้จะเปิดถึงไหนและจะเปิดกันยาวหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเราจะได้ใช้ช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอ แต่ปีนี้อย่างที่ช่องของเราเคยให้ข้อมูลเป็นประจำว่าจะได้ใช้ยาวจนถึงช่วงถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาแต่ก็ยังมีคุณผู้ชมบอกว่า เอ๊ะ เหมือนกับได้ข่าวว่าเขาจะไม่เปิดเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้น แต่จะเปิดให้ใช้กันถาวร เอาเป็นว่าตรงนี้เราต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการของกรมทางหลวงกันก่อน อดใจรอนะ แต่แว่วๆมาว่าเหมือนจะมีข่าวดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวช่องของเราจะนำข่าวมาฝากนะคะ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยค่ะ